ศูนย์เก้าสองบวกสี่นะครับเบอร์แปดสิบแปดกิจกิตพงษ์หานสกุลจากบ้านสวนบอลเบอร์แปดนัทนันต้นตราพรครับจากช่างตายลัง กาคาเฟ่ยี่สิบสี่ตันชนิดคุณเอกยี่สิบเจ็ดวิกพงศิริบุญจากประเทืองมอเตอร์หนึ่งสามห้าสกินแอคกาโท จากวัฒนาค้าส่งครับห้าสี่ห้าธนวิทย์แจ่มวิมลครับวิโรจน์ยุทธช่างโวโคราชห้าห้าครับ จากช่างโวโคราชด้วยเบอร์สามตูมตามครับสูงเนินเบอร์สิบแปดปราโมทธนพุทธิพงศ์จากโชคชัยกลการครับ และก็เอกชัยหงทองจาก ไตมอตะเข้า เจริญศักดิ์พิสารครับทีมสปีด จรวดฟาร์มครับเบอร์แปดร้อย อ่าในความร้อนครับ แล้วมีมาเปลี่ยนด้วยครับมีมาเปลี่ยนของ อาชีด้วยครับ อ่ากู้ภัยเก็บแว่นด้วย สิบแปดนำครับมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยครับปราโมทธนพุทธิวงศ์ครับณัฐพงษ์ปางโชคชัยคนลงการครับปราโมทธนพุทธิวงศ์ยังนำมาเดินอันดับที่หนึ่งยังไม่แน่แล้วยี่สี่ใกล้ขึ้นมาแล้วครับปัจจุบันคุณเอกนี่ก็ไม่ธรรมดา ปัจจุบันคุณเอกไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ โอ้โหที่หนึ่งที่สองไล่ขึ้นมาแล้วที่หนึ่งที่สองไล่ขึ้นมาแล้วยังไม่แน่นอนครับปราโมทจะหนีได้หรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ก็ยังขี่ด้วยกันทั้งสองคนครับ ที่หนึ่งครับที่สองครับที่เลยไปครับตามมาปักไหนที่สามครับ นักพุทธิพงศ์ครับ โอมามาปราโมทครับ หลายไซเคิลด้วยกันทั้งคู่ สี่สิบสี่ครับ พัชรินบุญเอกครับ อันดับที่สามห้าห้าห้าตามมาแล้วครับ จากทีมงานวิโรจน์ยุทธช่างโวโคราช ตอนนี้ปัชรินบุญเอกนั้นคะแนนนำอยู่ครับปัชรินบุญเอกคะแนนนำด้วยโดดแล้วสวนเข้าไปแล้วโอ้โห โดดขึ้นไปแล้วครับโดดขึ้นไปแล้วปัชรินบุญเอกเบอร์ยี่สิบขึ้นไปแล้วครับ คะแนนนำด้วยครับขึ้นมาอันดับที่หนึ่งแล้วปราโมทธนพุทธิพงศ์อยู่อันดับที่สองครับ โอ้ยต้องแอบแล้วครับทางโค้งด้วยแอบเลยครับ ดันแอบได้ไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้วปัจจุบันเอกครับ บุญเอก แรงที่ปราโมทธนพุทธิพงศ์แล้ว คะแนนนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วย กิติวุฒิครับกิติวุฒิเบอร์ห้าห้า ล้างเบอร์ให้สะอาดเลยนะครับนักแข่งในชุดต่อไปนะครับกรุณาล้างเบอร์ให้สะอาดด้วย มาดูที่สามกับที่สี่กันด้วยทีมงานช่างโวต้องหนีแล้วทีมงานช่างโวทิติวุฒิครับ อารันศักดิ์ครับต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วข้างหลังไล่ขึ้นมาแล้ว โอ้ยมาแล้วมันจะมีบุญเอกตีลังกาไปแล้วโอ้โหหมาเมาชนะทุกที่ผม กับที่หนึ่งด้วยไหวไหมครับกู้ภัยไหวไหมถ้าไหวไหวเลยครับกู้ภัยเดินเลยครับ กู้ภัยทิศเหนือครับกู้ภัยทิศเหนือไปดูด้วยครับ อ่าไปหลายคนครับเคลียร์รถด้วยโอ้โหเสียดายนะครับบัตรบุญเอกครับ คะแนนนำซะด้วย โอ้โหคะแนนนำด้วย แปลงกายเป็นหนุมานครับตีลังกาครับ เอาแล้วที่สองกับที่สามออกกันแล้วหนีแล้ว ทิติวุฒิอารันศักดิ์ต้องหนีแล้ว โอ้โห เสียดายแทนบัตรคุณเอกเอาแล้วโอ้ยตีโอ้ยเกือบไปอีกเอ้า